สวัสดีครับ บังวุฒิภูเก็ตครับผม ท่านกำลังหาจอ หาปลา จอหาหมึก จอหากุ้ง หรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับ สามารถเข้าไปติดตามนะครับ ทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับ นี่คือเฟซหลักของผมนะครับ ชื่อบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ตามนี้ได้เลย บังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก เวลาทำงาน แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะ และอีกช่องทาง และนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลา ก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุฒิภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บางวุฒิภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
อ่ะมาต่อเนื่องกับของ บี แอนด์ จี เนาะ บี แอนด์ จี หลายๆท่านก็เจอข้อมูลและในเรื่องของกลุ่มงานเรือใบ มันจะอยู่ในในแบรนด์นี้ในโลโก้นี้นะครับ จะอยู่ในกลุ่มของงานเรือใบนะครับ ที่ท่านเห็นนี้ก็คือจอหลักนะครับ จอ บี แอนด์ จี ขนาด เก้า นิ้ว อันนี้คือแท็บเล็ตทั่วไปนะครับ ทั่วไป โทรศัพท์ก็ทั่วไป ถามว่ามันคืออะไร มันเป็นรีโมทนะครับ มันจะไม่ว่าท่านจะมีโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iOS นะ Android มันก็สามารถโยงได้ ข้อดีมันคืออะไร อ่าถามนี้ดีกว่า ข้อดีคืออะไร ข้อดีของการโยง Wi-Fi คือหนึ่งปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่หลายๆท่านออกไปตกปลากับเพื่อน มักจะเจอปัญหาเวลาเราเจอปลาเจอฝูงปลาเจอเชื้อปลา อ่าไตก็จะเป็นคนหรือผู้ที่อยู่หลังพวงมาลัยก็จะเป็นคนเห็นคนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเรามีระบบ Wi-Fi เราก็สามารถพาจอแท็บเล็ต ไปไว้ที่ป้อมหน้าคนขับ หรือขยับมาด้านหลัง เพื่อจะให้คนที่ไปร่วมทริปกับเราเห็นด้วยว่าลักษณะเชื้อปลาสูงต่ำประมาณไหนเป็นปลาเล็กปลาใหญ่เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการวางแผนที่จะให้ปลามากัดเหยื่อเราได้ โอกาสเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเราเห็นในระบบนะครับ กดย้อนกลับ หรือแม้ระบบสแกนข้างก็ตามนะครับ ซึ่งตอนนี้สังเกตว่าสแกนข้างผมผมลุกมาทำไมหน้าแปลกๆ ผมเป็นการตัดระบบให้เห็นเฉพาะข้างหนึ่งข้างใด ดีอย่างไรนะครับ ดีอย่างไรเอากดกลับเลย อ่าผมสร้างมาแล้วอ่าสำหรับคนที่ชอบตกปลาหรือสายสายค้นหา สังเกตไหมครับ จอบนคือจอ จี พี เอส ล่างคือความถี่สูงแนวดิ่ง ทางซ้ายที่ท่านเห็นนี้คือ ลักษณะเดี๋ยวชี้จอจะดีกว่าเนาะได้นำเสนอง่ายอ่าทางซ้ายที่ท่านเห็นนี้อาจจะชี้ที่อะไรก็ได้ เป็นระบบสแกนข้าง แต่ผมตัดให้เห็นเฉพาะทางซ้าย ทางจอนี้ คือสแกนข้างเช่นกัน แต่ผมตัดให้เห็นเฉพาะทางขวา มันจะทำงานผนวกร่วมกัน อ่ามีหน้าที่ทำงานแยกออกไป ทำให้เราเห็นทางซ้ายทางขวาเรามีเชื้อปลาอยู่แบบไหน นะครับ หรือสายค้นหา สายหาค้นหาของโบราณอื่นๆ อันนี้คุยนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะในการปรับเซตนะครับ ท่านใช้งานทะเลก็อีกแบบ ใช่ท่านใช้งานน้ำจืดก็มีการปรับอีกแบบนะครับแต่แท็บเล็ตได้บ้าง อ่าครับพอเป็นงานทะเล เราอาจเอาความถี่สูงออกใช้เป็นตัวล่าง ซึ่งเราก็สามารถสร้างเข้าไปในหน้าหลักได้ อย่างเช่นคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วสังเกตว่านี่คือซาวเดอร์ความถี่ปกตินะครับความถี่ปกติ อ่าครับมันสามารถโยงได้ประมาณ สามถึงห้า เครื่องเนาะโดยประมาณนะครับ ปกติซึ่งก็มีหลักๆท่านถามมาเรื่องของว่าเอ๊ะบางมันเป็นแอปตัวไหนแอปเป็นการโหลดฟรีแต่ถ้าเกิดเรามีแอปอย่างเดียวเราไม่มีจอหลัก มันก็ไม่สามารถโยงแบบนี้ได้เนาะหลายท่านเข้าใจว่าเป็นแอปและสามารถใช้งานได้เลยหนึ่งทุกๆแอปนะครับมันก็ต้องพึ่งหัวซาวเดอร์เพื่อจะอ่านภาพสิ่งที่ปรากฏสิ่งที่อยู่ในใต้ท้องน้ำเพื่อจะนำเสนอภาพขึ้นมาหากเป็นแอปอย่างเดียวโดยมีหัวสัญญาณมันก็ยากหรือมันจะมันยากในการพิสูจน์ว่านั่นคืออะไร มันเลยต้องมีหัวสัญญาณมีแอปก็ต้องมีจอเพื่อจะให้ทำงานทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ซึ่งลักษณะตัวนี้ก็คือแผนที่เป็น จี พี เอส เดิมๆของเขาก็จะเป็นแผนที่ประมาณการไม่มีแผนที่นะครับ ท่านก็สามารถซื้อเพิ่มเสริมถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าต้องการละเอียดกว่าเดิมต้องการเห็นมากกว่าเดิมมันเป็นการซื้อข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะครับถ้าเกิดราคามันอยู่ที่สมมุตินะครับห้าสิบบาท ถ้าแถมก็ต้องเป็นถ้าแถมแผนที่ก็ต้องเป็นห้าสิบบาท ถูกต้องหรือไม่ครับ แต่ถ้าเป็นการขาย ห้าสิบบาท เพิ่มมาอีกสิบบาทเป็นหกสิบบาทนั่นคือการขายพ่วงแต่ของผมเป็นแผนที่เดิมๆในเครื่องซื้อเพิ่มมีราคาเพิ่มมาอีก อยู่ที่ความพึงพอใจแต่รับสายงานนะครับเพื่อการค้นหาแผนที่อาจจะมีบทบาท ดีไหมน้อยยกเว้นการค้นหาทางทะเลที่เราต้องการเห็นทิศทางของน้ำพวกแอ่งพวกหน้าผาพวกโขดที่เป็นมีผลต่อการน้ำไหลน้ำวนมันมีผลอาจจะมีตัวส่วนช่วยได้แต่ เราก็มีการปล่อยเส้น ประลงไปแล้วทำให้เรารู้ว่าเราจอดนิ่งๆเรือเราไหลไปไหนโดยที่ไม่เดินเดินเครื่องไหลไปทางทิศทางไหนเราก็สามารถกำหนดจุดคาดเคลื่อนในการเคลื่อนที่ของเรือเราเลยว่าอ่าวันนี้สบน้ำสบลมแล้วเรือเราไหลขึ้นเหนือลงใต้อย่างไรบ้างนะครับ ในตัวของ B&G นะครับก็จะมีการโหมดซ้อนภาพดาวสแกนแต่ทีนี้ผมก็จะมาซ้อนในหน้าของ จี พี เอส นะครับ ซ้อนภาพ <coughs> เลือกเป็นเรื่องของโครงสร้างโครงสร้างนั่นก็คือสแกนข้าง <coughs> เมื่อเรากดเครื่องหมายบวก มันก็จะเห็น ในเวลาเดียวกันในหน้าของ จี พี เอส นะครับ อ่ามันก็ปล่อยเป็นสัญญาณสแกนข้างข้อมูลเหล่านี้เซฟได้ไหมสามารถเซฟได้ <coughs> นะครับเซฟได้ เราวิ่งผ่านอะไรไปบ้างแต่ถามว่าปริมาณความจุมันจะกินไหมกินเยอะผมเลยนำเสนอให้เห็นว่ามันทำได้เนาะแต่ถ้าเกิดต้องการเห็นอื่นเราดูจากภาพประกอบจากหน้าจอหลักแล้วเซฟตำแหน่งดีกว่ากดเมนูนะปิดมาเถอะ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่า เราต้องการต้องการหรือไม่กับการกับสิ่งนั้นถ้าเกิดต้องการเราก็เพิ่มการ์ดเพื่อจะให้มันเก็บประจุได้สังเกตไหมครับพอเล่นมันหลุด เมื่อหลุดกดยืนยันเท่านั้นเองเพราะนี่คือโหมดสาธิตมันเปิดทุกอย่างทำงานพร้อมกันเพื่อเห็นว่าศักยภาพของเครื่องเมื่อใช้งานจริงนะครับเราใช้แค่ จี พี เอส และก็ ซาวเดอร์ เพราะในโหมดสาธิตนะครับอย่าลืมว่ามันรวมทุกอย่าง แม้กระทั่งระบบเรดาร์ เข้าไปด้วยทำให้เครื่องอ่านทุกอย่างในเครื่องว่าทำอะไรได้บ้างเพราะตัวนี้สามารถลงเรดาร์ได้อะย้อนกลับมาดูเรื่องของตัวอื่นก่อน เมื่อเราใช้งานเดี๋ยวเอาเอาจากจดตัวนี้บ้างเนาะเพื่อจะไม่ให้จำเจ อ่ะเมื่อเราต้องการนะครับ จี พี เอส Sounder อ่าเราเดินทางไปปั๊บวิ่งปั๊บเฮ้ยอะไรในจอ mark แตะ mark แตะเลยส่วนอ่าบางท่านเอ๊ะ mark แตะทำไมไม่หยุดนะครับ เราต้องกดให้ภาพสวนส่วนภาพมันจะหยุดแล้วเลื่อนกาบาทไปแตะ สิ่งสิ่งนั้นนะครับในขณะที่เรือเคลื่อนอยู่ สังเกตว่ามันจะตำแหน่ง จี พี เอส บอกว่าสิ่งสิ่งนั้นอยู่ที่ตำแหน่ง lat long เท่าไหร่ ทุกภาพที่ปรากฏขึ้นนั่นคือสิ่งที่มาจาก อ้างอิงจุดตำแหน่งด้วยดาวเทียมที่เครื่องเหล่านี้รับรับมาทำให้เราได้ค่าที่ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เรือของท่านต้องเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าความเร็วหนึ่งความเร็วความเร็วหนึ่งความเร็วใดก็ตามนะครับขึ้นที่ต่อเนื่องแต่ถ้าอยู่ๆหยุดปั๊บเลี้ยวซ้ายหรือขวาความคลาดเคลื่อนมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราเดินเดินเครื่องอยู่เดินเรือเรือเคลื่อนที่ไปด้านหน้าตลอดเวลาจุดๆๆๆเรามาท่านได้ข้อมูลนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะเอ๊ะภาพหยุดแล้วซาวเดอร์เกิดอะไรขึ้นก็เพราะเราไปแตะกาบาทบนจอทำให้ภาพนั้นหยุดกดเมนูยกลบกากบาทภาพก็เคลื่อนต่อ นะครับ หลายๆท่านก็จะเห็นเรื่องของโหมดสแกนข้าง บางท่านไปเจอเห็นข้อมูลชัดไม่ชัดเพราะ อุปสรรคหน้างานความขุ่นของตะกอนน้ำประเภทน้ำจืดเค็ม อื่นๆทำให้เทคโนโลยีต้องมีการมาปรับเพิ่มเติม เพื่อจะปรับความชัดของในโหมดเพิ่มขึ้น ถามว่าค่าเหล่านี้ผมบอกได้เลยไหมบอกได้แต่ผมไม่อยากให้ท่านจำ ผมอยากให้ท่านเข้าใจ เพราะหนึ่งตัวเลขเหล่านี้ครับมันจะดูให้ตรงไม่ได้ในยกอย่างคอนทราสต์หรือการปรับอื่นๆมันตายตัวไม่ได้เพราะ ลักษณะของน้ำในแต่ละวันในแต่ละในแต่ละช่วงเวลาตะกอนความขุ่นความใสต่างกันทั้งสิ้น ภาพที่ออกมามีผลทั้งหมดนะครับ จากเมื่อกี้ชัดสังเกตไหมครับตอนนี้ไม่ชัดแล้วเพราะเราไปเร่ง over over เกินกับ อุปสรรคน้ำตะกอนมากเกิน ดูมันแรงแต่ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร แต่เมื่อเราเลือกนะครับ ให้เหมาะสม มันเป็นตัวเลขที่ตายตัวไม่ได้ผมใช้คำนี้เลยผมเรื่องเรื่องซาวเดอร์ทุกระบบยากกว่า ยากกว่านะครับโอ้โทษทีนะครับ ยากกว่าระบบ จี พี เอส ด้วยซ้ำเพราะมันต้องปรับอยู่ตลอดเวลา สำคัญมากกับเรื่องนี้นะครับสำคัญมาก ผมก็จะมีข้อมูลแนบให้ทั้งหมดหรือถ้าเกิดท่านเป็นหน่วยงาน เพื่อราชการหรือหน่วยงานเพื่อสังคมหรือท่านเป็นงานตกปลาหรือประมงพื้นบ้านผมก็จะมีข้อมูลแยกให้จำเพาะทางของท่าน ขอฝากกับสำนัก B&G ด้วยเนาะสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม